ที่แม่เรียมน่ะเจ็บป่วยมานานที่ว่า แต่ก่อนแม่เรียมอ่ะหายใจก็ไม่อิ่มหายใจได้ครึ่งหนึ่งอ่ะเหมือนคนหายใจไม่เต็มปอดอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นแขนขามันอ่อนแรงแล้วก็แขนยกไม่ขึ้นแล้วก็มดลูกบวมแล้วก็จะปวดหลังปวดมากเหมือนหลังอ่ะเหมือนคิดว่าหลังหักอะไรเงี้ย
อืม อืม
กระดูกมันเคลื่อนอ่ะ
อืม
ก็เป็นมาตลอดหลายปี หลังจากนั้นแม่เรียมก็ไปทำไอ้เกี่ยวกับไร่นาสวนผสมแล้วมันก็ทำงานหนักแล้วก็ป่วยหนัก ทีนี้ก็ มีคุณ พอลลี่นี่แหละ
อืม
มาบอกว่า เรียมเรียม งาดำนี่ดีมากนะกินสิ
อืม
พี่เลียมครับตอนป่วยรักษายังไงพี่
แม่เรียมรักษาแม่เรียมจะกินแต่ขมิ้นชันเพราะว่าเป็นคนที่กินยาไม่ได้แพ้ยา
ไม่ได้ไปหาหมอเลยเหรอ
ไม่แม่เรียมแพ้ยาไปหาหมอก็จะไปหาแต่หมอที่ว่า
อืม
รู้จักพวกเอกชนที่จัดยาให้กินได้นะเพราะแพ้ยา กินยาไม่ได้ค่ะ
อืม
เพชรทุนที่แพ้ยาแล้วก็พอลลี่ก็บอกว่า เรียมกินงาดำสิ หมดเออเยี่ยวก็บ่อยฉี่ก็บ่อยอะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นรถปั๊บทำไมจะขายแต่ยาแท้
อ่า
รำคาญ พออีกวันหนึ่งก็เอาอีกแล้ว
อ่า
เรียมเอาสิลองลองโอ้ยจะถีบคนนี้ลงรถ
อ่า
อารมณ์ไม่ดีแบบตัวเองก็ป่วยอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า อ่าถูกก็คุ้ม
จะมาขายแต่ยาให้อะไรเงี้ย
อ่า
รำคาญมากเลยกล่องเท่าไหร่พันสองห้าสิบ
อืม
ยาก็แพง
เออ
ขายอะไรกันนะ พอวันหลังไปประชุมที่ที่ ไม่บุรีรัมย์นี่แหละที่
อ่า
บ้านคุณพอลลี่ที่พวกพี่พวกไปนี่แหละทีนี้
อ่า
ให้แม่ไปฟังโทรหาแม่สองสามครั้งแม่ก็ไม่ยอมไป
อืม
เออไปดูสิ ไปสักครั้งเป็นกำลังใจพอไปถึงไปนั่งฟังฟังอธิบายก็เลยอ่ะซื้อมาสองกล่องวันนั้นน่ะ
มันจะ อันนี้ อ่า
สามพันบาทเนาะ
อืม
มากินสองสามวัน
ซื้ออะไรมาครับแม่
ซื้องาดำกับเบอร์รีเอสค่ะ
อ่า
อืมพอกินไปสองวันสามวันนี่แหละวันออกพรรษาไปวัด ไปนั่งรู้สึกว่าเขานั่งได้ไม่ปวด
เออ
เพราะนึกได้ว่ามันใช่เหรอ
อืม
กลับมามานอนคิดคืนหนึ่ง
โอ้โห ยังติดใจอีกนะ
ยังติด เอาดีไหมวันนี้พอดีตกตกเย็นคุณ
อืม
คุณสมศักดิ์ปานไทยกับคุณเขียนก็ไป
อืม
ไปตัดสินใจตั้งแต่ตอนคืนแล้วเดี๋ยวยาหมดต้องซื้อไว้
อืม
หมื่นห้าซื้อเลย
โอ้
พอได้ซื้อเสร็จเก็บใส่ถุงเก็บเข้าห้องใส่กุญแจเลยไม่ให้ใครกินหรอก
<laughs>
แล้วก็ทานทานทุกอย่างที่มาแล้วก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นค่ะที่หายใจก็อิ่ม
อืม
ดีขึ้นอ่ะแล้วก็ที่ปวดปวดมันก็เริ่มหายแล้วก็มดลูกก็ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นเริ่มแขนหมดหมดแผงหนึ่งไอ้ยกขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเออดีเนาะว่าดี
อืม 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 อืม
แต่ทีนี้เอามาแบ่งให้แฟนกินแล้ว
อ่า
เริ่มเริ่มเริ่มสงสารเขาแล้วอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาก็เป็นกรดไหลย้อนไงคะก็เลยแบ่งให้เขากินเขาก็บอกดีขึ้น
อ๋อ อืม
ทุกวันนี้กินทุกอย่างเลยแล้วก็ที่ปวดปวดมากๆก็ลืมไปเลยว่าหายตอนไหน
อืม
ก็ดีขึ้นแล้วก็มาประชุมได้ครั้งแรกที่ไป เออไม่ใช่ที่นางรองนะที่เขาที่เราไปนะ
อืม
อืมเต้นกับเขาทั้งวันเลยมีความสุขมากเลย
เออ
<laughs> แล้วแม่ก็มีความสุขเดี๋ยวนี้ก็ร่างกายดีขึ้นไปไหนก็มีความสุขอยากไปค่ะ
อืม อืมมีมีใครรู้สึกว่าแม่เรียมสาวขึ้นกว่าเดิมไหม
ขอบคุณ
สวยสวย
จริงไหมจริงไหมจริงไหม
แม่เรียมแม่เรียมจากวันนั้นที่จะจีบพี่พอลลี่ลงรถตอนนี้จะบอกอะไรพี่เขาไหม
ก็ขอบคุณค่ะ
อ่า